สำหรับเรื่องความรักเนี่ยพิมพ์ต้องบอกเลยนะว่าดาวปุตะเนี่ยเป็นน้องปัตตานีเนี่ยนะช่วงจังหวะต้นเดือนเนี่ยเขาเล็งลัคนามาเป็นราชาโชคความรักสุขงอมมากสดใสมากคนโสดก็ดูสดใสคนมีคู่ก็ดูสดใสพอช่วงงานยุ่งมารุมมาตุ้มอยู่ช่วงกลางเดือนตั้งถึงปลายเดือนคุณรู้ไหม ความรักเนี่ยไม่ได้มีความน้อยหน้าเลยนะความรักก็ดูเหมือนสุขไปในเรื่องของความเข้าใจ ไม่มีเวลาให้ฉันก็เข้าใจแล้วไว้ใจซึ่งกันและกันดูเหมือนคุณกับคู่เนี่ยมีความลงตัวในชีวิตมากขึ้นก่อนหน้านี้คู่เองอาจจะรู้สึกแม้บางทีก็มีความงอนฉันหรืออะไรต่างๆนานาไม่เข้าใจหรือผิดใจหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าแหมไม่ไว้ใจกันแต่ตอนนี้ไว้ใจกันตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ลงตัวแล้วก็ชัดเจนไม่เป็นปัญหาของชีวิตเลยความรักคุณในเวลานี้เนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าให้กำลังใจกันในเรื่องของความยุ่งยากของชีวิตด้วยนะหลายๆสิ่งหลายอย่างอุปสรรคที่ผ่านพ้นมาเพราะคุณมีกำลังใจดีไง คนโสดในช่วงเวลานี้สังเกตไหมว่าเหมือนมีใครเข้ามาคุยเยอะนะแต่คุยคุยหายหายมามาหาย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 มามาไม่ค่อยอะไรเลยแล้วคุณก็ไม่ซีด้วยไม่ได้ซีเรียสเลยขอให้คุณรู้สึกว่าในเวลานี้ถ้าใครที่ใช่ก็จะอยู่กับเราไปยาวๆบางทีหายไป 2-3 วันเดี๋ยวก็มาอีกแล้วไม่ได้หายไปไหนหรอกก็อยู่ตรงนี้แหละบางทีก็งานยุ่งงานเยอะมันเป็นธรรมดาของชีวิตคุณเริ่มที่จะรู้สึกไม่เร่งรีบในเรื่องความรักความรักก็เลยดูเหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าสบายใจไม่ต้องไปสู้ฝ่าฟันอะไรอยู่กับในเรื่องของตัวเองให้มากขึ้นเท่านั้นเองเนาะ